โครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน พื้นที่ดอยสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพัน เมตร บนดอยอินทนนท์ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ยังมีเกษตรกรเผ่าปกากยอกลุ่มหนึ่ง เฝ้าเพียรปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าอย่างขมักเขม้น นี่คือวิถีดำรงชีวิต ดอกผล กาแฟ จากน้ำพระทัยของพ่อหลวงที่ตกทอดรุ่นต่อรุ่น หลังจากที่ได้พระราชทานให้ลุงพโยชาวบ้านที่นี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา มูลนิธิโครงการหลวงได้สนองพระราชดำริที่จะส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง โดยได้เคียงบ่าเคียงไหล่ในการปลูกกาแฟเป็นอาชีพมาโดยตลอด แต่ด้วยสถานการณ์ตลาดที่ไม่เอื้ออำนวยนักในอดีต ทำให้บางส่วนได้ลดจำนวนการปลูก บ้างก็เลิกปลูกกาแฟไปโดยปริยาย แม้ณวันนี้กาแฟได้รับความนิยมมากขึ้น แต่การที่เกษตรกรที่อยู่แดนไกลจะยืนหยัดอีกครั้งได้ ต้องอาศัยทักษะ เพื่อให้สามารถดำเนินงานได้มาตรฐานถูกต้องตามหลักวิชาการ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติ ที่มุ่งมั่นเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้ขออาสาเข้าร่วมดำเนินงาน เสริมศักยภาพของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟบนพื้นที่สูงให้ยั่งยืน ด้วยเหตุนี้ โครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงาน จึงได้บังเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการศึกษาวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีด้านการปลูก และการผลิตกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ส่งเสริมและสนับสนุนการปลูกกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ พัฒนาทักษะอาชีพของชุมชน และส่งเสริมให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
หวังไว้ว่าการพัฒนารูปแบบของกาแฟในเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หรือกาแฟในระบบอนุรักษ์นั้น สามารถที่จะสร้างผลต่อเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีด้วยนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร และเป็นกาแฟที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่ากาแฟโครงการหลวงนั้นเป็นกาแฟที่มีคุณภาพเฉพาะเป็นคุณภาพที่ดีเยี่ยม แล้วก็เราเสนอเรื่องระบบของ Natural Resource Coffee Conservation เข้าไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือระบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งจะเป็นระบบของการพัฒนากาแฟเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมบนที่สูงต่อไปนะครับ
ประโยชน์ของโครงการนี้นะครับก็จะได้กับหลายภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่จะมีอาชีพที่แน่นอนมากขึ้น ในแง่ทรัพยากรธรรมชาติก็จะได้ผืนป่านะฮะผืนดินที่สมบูรณ์กลับคืนมา เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำด้วยนะครับ และตัว Amazon เองก็จะได้ผลิตภัณฑ์หรือเม็ดกาแฟที่มีคุณภาพ ก็เป็นการเจริญเติบโตร่วมกันไปอย่างยั่งยืนนะฮะ
โครงการและชุมชนบ้านหลวง ภายใต้การดูแลของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ได้ร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่สำรวจพื้นที่ เก็บข้อมูลของครัวเรือน ทรัพยากรธรรมชาติ สร้างโรงเพาะชำ จนถึงปลูกกาแฟและต้นไม้ร่มเงา โดยแต่ละหมู่บ้านมีผู้แทนของแต่ละพื้นที่และเกษตรกรอาสาที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ เมล็ดพันธุ์จากต้นแม่พันธุ์กาแฟ สามสิบหก ต้น ที่ได้รับการคัดเลือกโดยนักวิชาการของมูลนิธิโครงการหลวงจำนวน เจ็ด แห่งจากแหล่งปลูกต่างๆ มาทำการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ มีคุณภาพดี ณ หน่วยวิจัยแม่ยะน้อย สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ ในงานพัฒนาการปลูกกาแฟได้ผสมผสานแนวทางการปลูกตามมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี Good Agricultural Practices หรือ จี เอ พี ร่วมกับการปลูกในระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีกาแฟเป็นพืชหลัก มีการจัดทำคูรับน้ำรอบเขา ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ปลูกไม้บังร่มเงาชั่วคราวและถาวร เพื่อฟื้นฟูสภาพป่า โดยมีการปลูกดังนี้ ชั้นที่หนึ่ง ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน ชั้นที่สอง ปลูกกาแฟอาราบิก้า ชั้นที่สาม ปลูกพืชตระกูลถั่วและกล้วย เพื่อเป็นแนวป้องกันร่มเงา ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้เสริมได้อีกทางหนึ่งด้วย ชั้นที่สี่ ปลูกกางขี้มอด ซิลเวอร์โอ๊ก เป็นแนวร่มเงาชั้นที่สอง และชั้นที่ห้า ปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งเป็นแนวกันชน โดยรอบแปลงยังได้มีการสร้างบ่อจำนวน สิบเอ็ด บ่อ และฝายชะลอน้ำ สี่ ฝาย เกษตรกรเหล่านี้ได้รับการอบรมและศึกษาดูงานวิธีการปลูกตามมาตรฐานทุกขั้นตอน รวมทั้งลงมือปฏิบัติเพื่อความชำนาญ โดยชุมชนได้กำหนดให้แปลงสาธิตของพื้นที่ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน จี เอ พี นอกเหนือจากความรู้เรื่องกาแฟ เกษตรกรยังได้รับการอบรมหลักสูตรเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นการพึ่งพาตนเอง ตั้งแต่การเก็บข้อมูลวิเคราะห์ตนเอง การวางแผนการจัดการรายได้รายจ่ายอย่างเป็นระบบ ด้วยการทำบัญชีครัวเรือน มีบ่อปลา หมูหลุม แปลงผัก และมีผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ได้ เพื่อเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้ ที่สำคัญคือการรวมกลุ่มการทำงานเพื่อบริหารจัดการรายได้จากการดำเนินงาน โดยก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์ ซึ่งขณะนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งร้อย คน ครอบครัวเกษตรกรที่ดำเนินการปลูกกาแฟตามมาตรฐาน จี เอ พี รวมทั้งดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยังได้รับเลือกเป็นครัวเรือนตัวอย่างอีกด้วย ดอยอินทนนท์ตำบลบ้านหลวงเป็นพื้นที่ทรงคุณค่าแก่การอนุรักษ์เพราะเป็นป่าต้นน้ำสายสำคัญ จึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอนุรักษ์ไว้ให้คงสภาพเดิมตราบนานเท่านาน ดังนั้นนอกเหนือจากการปลูกที่คำนึงถึงการลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมแล้วยังได้มีการวางมาตรการอนุรักษ์ดิน น้ำ และป่า โดยเริ่มจากการทบทวนกติกาการใช้ประโยชน์และจัดทำแผนที่ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันในชุมชน โดยคณะทำงานระดับหมู่บ้านมีการประชุมร่วมของภาคีเครือข่ายลุ่มน้ำแม่กลางตอนบนและเครือข่ายการจัดการทรัพยากรลุ่มน้ำแม่ยะแม่ปอน ชุมชนและโครงการได้ปลูกป่าเพิ่มเติมกว่าสามร้อยไร่ และได้สร้างแนวกันไฟของหมู่บ้าน มีการบวชป่าบวชใส่น้ำเพื่อสร้างแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำณวันนี้โครงการได้สำเร็จลุล่วงพร้อมกับต้นกาแฟที่งอกงามตามหลักวิชาการ ที่รอเก็บเกี่ยวอีกกว่า สี่หมื่น ต้นบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ จากน้ำพักน้ำแรงของเกษตรกรห้าหมู่บ้านของตำบลบ้านหลวงและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน และเป็นอีกครั้งที่ตำบลบ้านหลวงที่ได้จารึกอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ในการเป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้าต้นแบบเชิงอนุรักษ์ห้าชั้นแห่งแรกของประเทศไทย
ก็มีโครงการ กาแฟ แล้วก็โครงการหลวงมาส่งเสริมก็มีส่งเสริมหลายๆอย่างแล้วก็ชาวบ้านก็มีความรู้ที่เจ้าหน้าที่มาแนะนำเช่นว่าปลูกกาแฟต้องปลูกกาแฟใต้ร่มเงานะ ผักสวนครัว มีไอ้บัญชีสมุดจดรายเดือน เขาก็รู้ว่าแต่ละเดือนใช้จ่ายเท่านั้นใช้จ่ายน้อยลงหรือว่าดีขึ้น มีเงินเข้าเงินออกเขารู้ ชาวบ้านครอบครัวก็ดีขึ้น
กาแฟเพื่อการพิทักษ์ดิน น้ำ และป่า ที่แห่งนี้จะเป็นองค์ความรู้แก่ชุมชนและเกษตรกรที่สนใจให้ได้นำไปต่อยอดความยั่งยืน ที่สำคัญชุมชนที่มีบทบาทในการพิทักษ์ป่าซึ่งทรัพยากรอันล้ำค่าของประเทศจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นสมดังเจตนารมณ์ของโครงการในที่สุด